พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากข่าวการปิดล้งรับซื้อทุเรียนที่จังหวัดชุมพรก็คือที่เกาะสมุยนะครับ เพราะว่าทั้งชาวสวนภาคธุรกิจที่นั่นเขากำลังมีความหวังครับว่าทุเรียนเกาะสมุยซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความหวานมัน น่าจะเป็นตัวช่วยฟื้นเศรษฐกิจ พวกเขาหวังว่าปัญหานี้จะถูกแก้ไขอย่างรวดเร็ว
จิ๊กซอว์สองตัวในสมุยก็คือโลกของการท่องเที่ยวกับโลกของเกษตร ต้องบอกว่าทุเรียนที่สมุยอาจจะเป็นทุเรียนที่มีรสชาติที่พี่น้องชาวจีนของเราต้องการ
ทุเรียนสมุยอร่อย ยิ่งทุเรียนเขาก็มันมันมันหวาน
ด้วยเชื่อมั่นว่าทุเรียนเกาะสมุยขึ้นชื่อเรื่องหวานมัน และกำลังมีการผลักดันให้เป็นที่รู้จักในชื่อเรียนกลางเล ชาวสวนและภาคธุรกิจที่นี่จึงหวังว่า ทุเรียนจะเป็นตัวช่วยฟื้นเศรษฐกิจในช่วงเปิดเกาะรับนักท่องเที่ยวตามโครงการสมุยพลัสที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ทุเรียนกลางเลผลไม้กลางเลไม่ว่าเป็นลังสาดหรือทุเรียนที่กำลังโด่งดังของสมุยเนี่ยพี่น้องมีความหวังว่าวันนี้เขาจะได้กี่ล้านกี่ล้านผมก็ไม่รู้แต่ว่าเงินเหล่านี้มันก็จะสะพัดอยู่ในในเกาะสมุยมันประคองเศรษฐกิจได้
ก่อนหน้านี้เกาะสมุยพบการแพร่ระบาดในกลุ่มแรงงานรับจ้างในแผงรับซื้อทุเรียนแห่งหนึ่งที่ตำบลหน้าเมือง ไม่ใช่ชาวสวนเท่านั้นที่ได้รับผลกระทบ พ่อค้าแม่ค้าใกล้ๆก็โดนหางเลขไปด้วย แต่พวกเขาเชื่อมั่นในมาตรการจัดการของเกาะสมุย
ถ้าถ้าเขากำลังบอกว่าจะต้องมีการจัดการเรื่องแรงงานที่มาตัดทุเรียนใหม่
โอ้ดีเลยครับ
ผู้ประ
ดีดีครับดีครับ มาตรการให้เข้มข้นกว่านี้นิดนึงเพื่อกัน safe safe ทั้งหมดอะไรเงี้ยดีดีดี
ทำไมชาวสมุยถึงเชื่อเช่นนั้น เพราะสิ่งที่พวกเขาเห็นและสัมผัสได้ ตั้งแต่การคัดกรองคนเข้าเกาะ ระบบติดตามตัวและควบคุมการแพร่ระบาดที่ทุกฝ่ายร่วมมือกัน จนเห็นผลเป็นที่ประจักษ์
แรงงานที่ไม่ถูกต้องที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเป็นคนกอมุ้ยนะครับคนกอมุ้ยคนสุราษฎร์เนี่ยเรายกเว้นไว้
คลัสเตอร์แผงทุเรียนพบผู้ติดเชื้อเพียงสี่คน และสามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้ในเวลาอันรวดเร็ว อำเภอและสาธารณสุขเดินหน้าต่อด้วยการเปิดรับฟังความเห็นชาวสวน และแม่ค้าที่มารับซื้อทุเรียน เพื่อกำหนดมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันโรคให้รัดกุมกว่าเดิม แต่จะให้มั่นใจมากขึ้น แรงงานทุกคนไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือประเทศเพื่อนบ้าน รวมถึงผู้ซื้อทุเรียนต้องได้รับวัคซีนครบโดส หน่วยฉีดวัคซีนเคลื่อนที่ออกปฏิบัติการบนภูเขาในทันที
ปีที่แล้วเราขายที่นี่พ่อค้าเขาจะมาตัดเองนะคะ เหมาไปเลยอย่างเงี้ย
ปีนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมพ่อค้า
เขามาแต่มัน มันกดราคาไงมันก็ลำบากนะถ้าไปได้เราก็อยากจะไปกันเองอะนะคะ ไปไม่ได้แล้วค่ะเพราะเรือมันไม่มีให้วิ่ง
อ้าวเรือ
เพราะเรือเขาจองเต็มหมด ถ้าเต็มหมดเราก็ไปไม่ได้เพราะเราจองไม่ทันรถเต็มเขาจะเอาทุเรียนเพราะว่าลงทางโน้นเพราะว่าจะปิดใช่ไหมคะเขาก็ต้องเอาทุเรียนออกกัน
เรือจองเต็มหมด
เราเพิ่งรู้ช่วงเช้ามันก็ไม่ทัน
ข่าวการประกาศงดการรับซื้อทุเรียนของสมาคมผู้ประกอบการส่งออกทุเรียนมังคุดทำให้จินตนาและชาวสวนทุเรียนบนเกาะสมุยรู้สึกกังวล
จะเอาไปไหนคะ ถ้าลงปิดเราจะไปขายที่ไหน
พวกเขาได้แต่หวังว่ารัฐบาลจะแก้ปัญหานี้อย่างรวดเร็วและทำให้เส้นทางการส่งออกทุเรียนจากเกาะกลางทะเลไปยังล้งใหญ่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรเดินหน้าต่อไปได้